สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิรำลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 5 ธันวาคม 2566 และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ในวันที่ 7 ธันวาคม 2566 ผ่านแอปพลิเคชัน สมาธิเสบียงบุญ บันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตตภาวนา ตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store และขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 ธันวาคม 2566 ณ ห้อง 208 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จัดพิธีพระราชทานเข็มที่ระลึกงานเพื่อนพึ่งพาประจำปี 2566 เบื้องหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา องค์ประธานกรรมการมูลนิธิให้แก่คณะกรรมการอำนวยการจัดงานเพื่อนพึ่งพา 2566 ผู้มีอุปการะคุณและเครือข่ายของมูลนิธิจำนวน 207 คน โดยมีศาสตราจารย์พิเศษสุรเกียรติเสถียรไทย รองประธานกรรมการที่ปรึกษา ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิเป็นประธานในพิธี จากนั้นศาสตราจารย์พิเศษสุรเกียรติเสถียรไทยเป็นประธานเปิดงานเพื่อนพึ่งพาประจำปี 2566 ครั้งที่ 12 ณ ห5 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จัดขึ้นภายใต้แนวคิด น้ำพระทัยสองพระมิ่งขวัญเพื่อนพึ่งพาเปี่ยมล้นพระเมตตาผู้ประสบอุทกภัยเพื่อเผยแพร่ผลการดำเนินงานของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างครบวงจรและยั่งยืน ตั้งแต่การเฝ้าระวังก่อนการเกิดอุทกภัย การบรรเทาทุกข์ระหว่างการเกิดอุทกภัย การฟื้นฟูหลังการเกิดอุทกภัย ในรูปแบบนิทรรศการเสมือนจริง ในแกลเลอรี่ทรงหยดน้ำ และโซนนิทรรศการร้อยเรื่องราวเกี่ยวกับพันธกิจของมูลนิธิตลอด 24 ปี ในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย การจำลองรถประกอบอาหาร ด้วยอาหารสูตรประทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ ผู้มาร่วมงานยังจะได้ร่วมสนับสนุนสินค้าจากร้านค้าโครงการส่วนพระองค์ ร้านพระบรมวงศานุวงศ์ ร้านพึ่งพา ร้านสินค้าที่ระลึกของมูลนิธินำผลิตภัณฑ์พึ่งพา ซึ่งเป็นสินค้าที่ระลึกมูลนิธิ และผลิตภัณฑ์ยั่งยืนที่ได้มาจากการสนับสนุนการฟื้นฟูอาชีพ ในชุมชนที่ประสบอุทกภัยมาร่วมจำหน่าย สินค้าพิเศษในปีนี้คือ จานโชว์ลายกล้วยไม้โสมสวลี ผลิตจำนวนจำกัด และในแต่ละใบมีความพิเศษ มีหมายเลขกำกับ แก้วมักและเสื้อยืดคอลเลกชันม้านั่ง ออกแบบโดยครูโต หม่อมหลวงจิราธรจิรประวัติที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภารกิจของมูลนิธิที่เป็นที่พักพิงที่พึ่งพาของประชาชนในยามยาก เสื้อโปโลและเสื้อยืดพึ่งพาคอลเลกชันพิเศษ ใช้ผ้าจากดอยตุงและจากชุมชนจังหวัดสุโขทัยซึ่งเคยประสบอุทกภัยและมูลนิธิได้ช่วยเหลือ กิจกรรมสาธารณกุศลร่วมกับศิลปินดาราทุกวัน สามารถชมงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิการายได้จากการจัดงานสมทบทุนมูลนิธิ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสาวปทุมรัตน์พบสะบัวเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุและเจ้าหน้าที่จำนวน 300 คนณ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคหรือบ้านบางแค1เขตภาษีเจริญซึ่งให้การอุปการะผู้สูงอายุสัญชาติไทยอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ประสบปัญหาขาดแคลนผู้อุปการะเลี้ยงดูไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ไม่มีที่อยู่อาศัยเพื่อให้มีที่พักพิงมีอาหารบริโภคตามหลักโภชนาการตลอดจนมีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีปัจจุบันมีผู้สูงอายุ 227 คน และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันตำรวจเอกอนุวัฒน์พิชาดุลเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานประกอบด้วยข้าวสารนมผงสำหรับเด็กนมกล่อง UHT ผ้าอ้อมสำเร็จรูปกระเป๋าเป้สำหรับเด็กน้ำมันพืชและเครื่องปรุงรสสำหรับประกอบอาหารไปมอบแก่เด็กและเจ้าหน้าที่จำนวน 258 คนณสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตจังหวัดปทุมธานีซึ่งให้การดูแลเด็กเล็กที่ประสบปัญหาสังคมถูกทอดทิ้งและครอบครัวเลี้ยงดูไม่เหมาะสม